สวัสดีครับพบกับรายการ เล่น เล่นกี่ มากันแบบ เรียกว่าคลิปเริ่มต้นการ preview ดีกว่า preview ตัวนี้ครับผม นี่เลย Kamen Rider Decade งานพลาโมของ Figure-rise Standard โอ้โห ข้างในมันจะเป็นยังไง มีอะไรให้มาบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับถ้าพร้อมกันแล้วไปเลย แม่มาครับเราจะมาดูหน้ากล่องกันดีกว่านะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างโอ้โห คือหลายๆคนคงเห็นจากรูป Official ต่างๆของทาง Bandai Spirits ที่ได้ปล่อยมานะฮะ เออหน้ากล่องก็เป็นอย่างนั้นเลย สวยงามมากนะครับแหมไม่มีโลโก้ตรงนี้ด้วยนะหรือแถวๆตรงนี้เนี่ยนะไม่มีโธ่ อย่านะครับอย่าอย่าอย่าไปใส่โลโก้อะไรเด็ดขาดเลยนะในรูปของเขานะครับมันดูไม่ดีนะฮะ ต่อมาเลยแล้วกันครับนี่ด้านข้างครับ โอ้โห นี่เดี๋ยวให้ดูตั้งแต่ริมนี้แน่เอ้ยตรงนี้ก็ไม่มีโลโก้เหมือนกันนะ <laughs>
ถ้าอย่างนั้นก็ไปคุยกับรากมะม่วงเถอะ ไปเกิดใหม่ไป เฮ้ยโกไม่ชอบชะนี ไปคุยกับรากมะม่วง
เรื่องอื่นไม่เอาเอาเรื่องนี้ก่อนดีกว่ามา ของที่เขาจะให้มานะครับมีนี่ฮะมีการ์ดนะฮะ นะแล้วก็มีเข็มขัดทั้งสองสีนะครับไม่ว่าจะเป็น Neo Decade หรือว่าจะเป็น Decade ธรรมดา นะครับปกติที่โผล่ในซีรีส์ของเขาอยู่แล้วนะแต่ Neo Decade นี่โผล่ที่ จี โอ นะ มามือนะครับเขาให้มาทั้งหมดนี่เลย สามคู่นะครับผมใช่ไหมวะ ไม่ใช่สี่รวมมือกำเข้าไปด้วยเป็นสี่คู่เออ นะทำเป็นเล่นไป เฮ้ยสวยงามอ่ะ คือของแถมเนี่ยให้มาคุ้มนะเรื่องของเรื่องเนี่ยอาวุธเนี่ยให้มาครบเลย นะครับ อ่า ไง ด้านข้างนะอีกด้านหนึ่งมันก็จะไม่มีอะไรนะฮะมันก็จะมีแบบบาร์โค้ดนะฮะนี่ล็อตดีมทอยถูกต้องตามลิขสิทธิ์นี่ นะครับอือหือ ก็จะเป็นรูป react ในนี่นี่ฉากนี้ตอนที่ไปไปโลกของคูกะ เออ นะ สวยงามมากด้านหลังไม่มี ด้านบนด้านบนโอ้ด้านบนด้านบน สวยงามอ่ะ สวยงามหยดย้อยนะครับเออ มา เรามาดูข้างในกันบ้างดีกว่าว่าเป็นยังไงนะฮะเดี๋ยวมันจะเลยเถิดไปไกลนะครับ นี่ครับผมมี ใบประกอบนะฮะ ดูใบประกอบก่อน ใบประกอบที่ให้มาครับผม เฮ้ย อย่าบอกนะว่า เฮ้ย ใบประกอบเป็นสีแบบ สีแบบแผ่นนึงอ่ะ เฮ้ย อย่างนี้โอเคนะ ใบประกอบเขาโอเคนะ นี่ สุดยอดมาก นะ แล้วก็รูปนี้ โห น่าตัดเอาไปแปะฝาผนังมากเลย สวย คือรูป รูปใบประกอบของ Figure-rise Standard สวยมากอ่ะ เออ แม่ มีทั้งหมดกี่ขั้นตอนเอ่ย เดี๋ยวเรามาดูกันมีทั้งหมดกี่ขั้นตอนเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกขั้นตอนใหญ่ๆนะในการประกอบนะ ที่เขาให้เรียงนะ คือเฟี้ยวอ่ะ ร้านนี้ก็เป็น part พวก part เขา คือสวยงามอ่ะครับ นี่เขาก็จะบอกแผงนะฮะว่าเป็นยังไงบ้าง ว่ามีทั้งหมดกี่แผงนะครับ มีทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบเอ็ด แผง นะ มา ไอตัวใบประกอบเนี่ย เดี๋ยวค่อยว่ากัน เพราะเดี๋ยวเราต้องไปประกอบกันอยู่แล้วในคลิปหน้า เออ แล้วก็มีนี่ แถมใบอะไรมาวะเนี่ย ใบตัดเกรด เออ นี่ ใบตัดเกรด อ่า เป็นไง ทิ้งไป เรามาดูข้างในกล่องกันบ้างครับผม ว่ามีอะไรบ้างนะครับ แรกเลยนะฮะ นี่ครับ ดูจากกล่องนะครับ นี่ ว่าแล้วก็ฉีกเลยดีกว่า ของใหม่นะ ยังไง ตัวนี้เนี่ย ก็เป็นของเราอยู่แล้ว เออ ประกอบแน่นอน ดูสติกเกอร์ก่อน เป็นสติกเกอร์ฟอยล์นะครับ นะ เฟี้ยวมาก มีหลิมตรงหน้าผากให้ด้วยอ่ะ แล้วก็เป็นฟอยล์ เออ เฮ้ย เข้าใจ เข้าใจ เข้าใจทำ นะ มีจุดๆ คือแบ่งแยกสติกเกอร์ตรงจุดตรงเข็มขัดได้ดีเลยนะครับ ต่างจากตัวก่อนๆ เยอะมากนะฮะ อันนี้ที่ผมจะมาพูดนะ ต่อมาครับเป็นแผงครับ สีนะ สีชมพูนี่ อื้อหือ โอ้โห ชมพู ชมพูจริงๆ ชมพูจริงๆ <laughs> นะ สีดำก็เป็นสีดำด้านนะ พลาสติกเป็นแบบด้านนะ คือเฟี้ยวอะ จับ texture รายละเอียดอะไรคือลึกมาก บันไดก็ทำดีอยู่แล้วครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นตรงกลมๆตรงหัวเข็มขัด เออ ไม่น่าจะหรอกใช่เลย เพราะเห็นอยู่ เออ มา สีดำอย่างที่บอกครับ เขาทำเป็นดำด้านครับ สีดำเขาดีมาก แล้วดูแผ่นแผ่นรอยเท้าเขาอะ ชัดเจนอะ รอยเท้าเขาดีอะ เนี่ย ชัดเจนมาก โห คุ้มอะ ซองต่อมาครับ อือหือ เราเอาซองที่เปิดง่ายๆก่อนดีกว่า เออ นี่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 ซองนี้ ซองนี้ก็ไม่ต้องแกะอะไรมากครับ เป็นสีดำด้าน สวยงามอะ สวยงาม สีชมพู สีชมพูเห็นเขาบอกมีสองโทนนะ ผมก็ยังมองด้วยตาเปล่าก็ยังแยกไม่ออกว่าเป็นสองโทนนะ เนี่ย จากสีสีชมพูที่เขาให้มามีทั้งหมดสามแผงด้วยกันนะฮะ มีนี่นี่ แล้วก็นี่ เออ เฮ้ย ก็ชมพูจ๋าๆเลยนะ ส่วนสีขาวก็สีขาวแป้นแล้น อันนี้ก็ยังแบบมีมีเคืองๆอยู่เหมือนกัน เพราะว่าหลายๆตัวที่ออกมาเนี่ยจะมีทีเด็ด ทีเด็ดคือแต่ละตัวเนี่ยเขาจะชุบสีมา แต่ตัวนี้เนี่ย ผมยังไม่อินกับสีของ Decade เลยอะว่าแบบ มันมันมีอะไรพิเศษพิโส เออ นะ น่าจะทำเป็น metallic มาให้สักหน่อยอะไรเงี้ย นี่ของแถมเขาครับ ของแถมเขาคือตัวเข็มขัดครับ ที่เอาไว้เล่นกับ Figure-rise Standard ตัวอื่นๆนะฮะ โอ้โห คุ้ม ให้ฐานมาด้วยอีก เอาดูดิ Figuarts Figuarts ดูก็แล้วกันนะ ของออกมาซะเยอะแล้ว แต่ไม่ให้เหวอะไรมาเลยนะฮะ มา อ่ะ เรามาดูการ์ดกันบ้างนะครับ เราตัดเลย เรามาดูการ์ดกันบ้างนะครับ ว่าให้มายังไงนะฮะ นี่ก็รู้สึกคุ้ม คุ้มนะ ไม่รู้สิ ผม ผมว่ามัน มัน มัน มันคุ้มอะเยโด การ์ดเป็นพลาสติกว่ะ นี่จริงจังเลย การ์ดไม่ใช่กระดาษครับ การ์ดเป็นพลาสติกนะ เออ ให้หน้าไรเดอร์มาทั้งหมดครบ เฮเซ generation เลยทั้งสอง phase นะครับ แล้วก็การ์ดท่าของตัว Decade นะครับ บวกกับท่าไม้ตาย เฮ้ย คือดีอ่ะ ให้การ์ดหน้าว่างมาด้วยอ่ะ การ์ดนี้ เอส เอส เอฟ น่าจะไม่ให้มามั้ง เดี๋ยวจะลองเปรียบเทียบกับ เอส เอส เอฟ ในคลิปถัดไปดูนะครับ ว่าประกอบเสร็จแล้วเนี่ย แล้วมาเปรียบเทียบงานจุดขยับสีหรืออะไรเงี้ย มันเป็นยังไง โอเคครับผม มาสำหรับวันนี้ครับก็มีแค่นี้เลยนะครับ เดี๋ยวเราคลิปหน้าเราจะมาประกอบและจะเทียบกับตัว เอส เอส เอฟ ให้ดูเลยว่ามันเป็นยังไงบ้าง ความแตกต่างมันขนาดไหนกัน ต้องบอกก่อนว่าผมจะต่อดิบก่อนนะครับ ยังไม่ได้แบบว่าเอาไปทำสีหรืออะไรมาก อาจจะไม่ได้ติดสติกเกอร์ตรงเข็มขัดอย่างอันเนี้ยนะครับเขาให้สติกเกอร์เข็มขัดมาเนี่ย อาจจะนะ อาจจะนะ แต่ลองคิดดูก่อนเผื่อต่อมาแล้วเออสีแม่งได้วะ ก็ติดสติกเกอร์ตรงเข็มขัดนี้เลย โอเคครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมขอขอบคุณทุกคนมากที่เข้ามาดูนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe ช่อง PLAYKIE Studio ด้วยนะฮะ นะครับ นะและอย่าลืมนะครับ Facebook Fanpage ครับทอยทอยแถมแถมยาฮู นะครับผมเข้าไปดูกันได้นะครับ ข่าวสารอะไรว่ากันไปนะครับผมวันนี้ขอขอบคุณทุกคนอีกครั้งหนึ่งครับ และลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าครับ กับตัวนี้ Kamen Rider Decade Figure-riseStandard ไปแล้ว บ๊ายบาย ไป
On the road 誰も旅の途中。